สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายสวนเหล่นะฮะวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศหมอชิตนะฮะผมยามเย็นนะฮะผม นะครับผมที่ เข้ามาเลยนะครับผมจุดแรกที่เราจะเห็นเลยนี่นะครับผมก็เป็นป้ายของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ วงเล็บจตุจักรนะครับผมนะครับผม นะครับผมก็ บรรยากาศ รอบเย็นนะครับผมที่ ขนส่ง หมอชิตนะครับผมเรามาดูข้างในกันเลยว่า หมอชิตนี้ จะคึกคักขนาดไหนนะครับผมมาวันตรุษจีนนะครับผม วันนี้ผู้คนก็ มากมายหลากหลายเลยนะครับผม บริเวณด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของแต่ละบริษัทนะครับผม ก็มีหลายบริษัทให้เลือกนะครับผม ก็ มีหลายบริษัทให้เลือกนะครับผมก็เป็นจุด รับส่งผู้โดยสารแท็กซี่ด้วยนะครับผมนี่ครับก็มีแท็กซี่ให้ บริการตลอดเลยนะครับผม นี่ก็เป็นจุดให้บริการนะครับผม นะครับก็มีหลากหลายบริษัทนะครับผม ใครจะไปบริษัทไหนยังไงนะครับผมก็ สอบถามได้ของแต่ละบริษัทนะครับเพราะว่าเยอะมากทางแอดมินก็ หา ได้นะครับผม นะครับก็มีผู้คนมารอซื้อตั๋วนะครับผม นะผมก็เป็นบริเวณโซนด้านนอกนะครับผมโซนด้านนอก ของหมอชิตนะครับผม บรรยากาศผู้คนก็ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับผมรอบเย็นก็จะมีคนเดินทางค่อนข้างจะ หนาตานะครับผม ใครไม่ได้มาหมอชิตนานนะครับผมก็ ชมได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับผม นะครับผมก็เดินดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ รอบเย็นนะครับที่หมอชิตนะครับผม นะครับผมก็มีบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นจุดรองรับของ บริษัทนะครับผมนี่ผมก็เดินดูอยู่รอบนึงนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับผมพาไปชมข้างในเลย ก็ ข้างในนะครับผมอันนี้เป็นด้านนอกนะครับผมก็มีหลายบริษัทนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมบรรยากาศข้างในนะครับของ หมอชิตนะครับผมใครจะเดินทางนะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้านะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ นะครับรอนะครับเพราะค่อนข้างจะ เยอะนะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศที่หมอชิตนะครับผม นะครับผมก็มีจุดสแกนกระเป๋าด้วยนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับผม ผม ก็เป็นจุดประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้านะครับผม อันนี้ก็เป็น ป้ายนะครับป้ายของแต่ ของบริษัทนะครับผมก็จะเป็นจุดว่าบริษัทไหนเที่ยวไหนนะครับผมออกกี่โมงนะครับผมอันนี้ก็สามารถเช็คได้ นะครับก็เป็นป้ายบอกนะครับ แต่ละบริษัทนะครับอันนี้ของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม ก็จะมีบอกนะครับว่าเบอร์รถ เที่ยวไหนนะครับผมของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับจองผ่านออนไลน์ของบริษัทขนส่งนะครับผม มีการจองตั๋วนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นการจองตั๋ว ออนไลน์นะครับผม นะครับผม นะครับผม ก็สามารถจองได้นะครับผมก็เป็นตู้ขายออนไลน์อันนี้ก็เป็น รอนะครับผม นี่คือจุดจำหน่ายตั๋ว ประชาสัมพันธ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์ นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับผมภายในของบริษัท นะครับของ หมอชิตนะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเดินดูข้างในนะครับผม แต่ละโซนนะครับมีอะไรนะครับผมก็ มีธนาคารมีร้านค้าต่างๆนะครับในสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับผมก็ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม นะครับผม ก็มีร้านค้านะครับก็มีร้านค้า นะครับก็มีที่พักสงฆ์นะครับผม ร้านกาแฟ นี่ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับห้องน้ำ ห้องสุขาอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับผม มีตู้ชาร์จแบตด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับผม นี่ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับผมศูนย์อาหาร นี่ศูนย์อาหาร ที่ชาร์จแบตนะครับผม ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตนะครับผมก็ ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมแต่ละบริษัทนะครับผมในส่วนตรงนี้อันนี้ผมพามาเดินดูบรรยากาศนะครับผมนี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครจะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางนะครับผมวางแผนการเดินทางดีๆนะครับผมเพราะว่าการเดินทางนะครับก็ การจราจรบนท้องถนนนะครับเราไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินดูไปดูเรื่อยๆนี่อยู่ไหนเนาะอันนี้ก็เป็น ร้านค้านะครับผมอันนี้ก็เป็นทางออกนะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้โสเหล่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ